ตะกร้าอีกแล้วคุณผู้ชม ตะกร้ามาอีกแล้ว ชุดนี้อ่ะหยุดสั่งก่อน1 เดือน สัญญาว่าเดี๋ยวบอสบ่นนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ก็บรรยากาศวันนี้ดีนะคะ มีลมแล้วก็ไม่มีแดด ก็วันนี้แม่ส้มจะมารีวิวเปิดตะกร้าอีกแล้ว จากจังหวัดพิษณุโลกไร่จอมราชาจากจังหวัดพิษณุโลก ก็ เสียงลมเข้าไมค์ไปยังไงแม่ก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้หน้าแม่สดมาก คือ รอบนี้แม่ลงทุนสั่งไม้ด่างที่เป็น ไม้ติด1 ใน 10ของไม้กระแสตอนนี้นะคะ มี เบอร์เบิลมาร์กด่างเป็นบอนกระดาษด่างขาวเบอร์เบิลมาร์กด่างปกติน่าจะด่างเหลืองเนาะเบอร์เบิลมาร์กแล้วก็มอนสเตอร่าไทคอน ฟิโลกันส้ม อันนั้นได้มาแล้วรอบก่อนเนาะ ซึ่ง3ตัวนี้ที่แม่สั่งไปเนี่ยแม่สั่งไซส์ baby เพราะว่าตามงบประมาณที่เรามีแต่อยากสะสม เอาไว้เลี้ยงต้อยเลี้ยงตอนเขา baby นะคะ เบอร์เบิลมาร์ก 2,500 มอนไทคอน 2,500 แล้วก็บอนกระดาษด่างขาว 3,500 เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่า อ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แม่สั่งไปเป็นพริกด่างพริกขี้หนูสวนด่าง อันนี้ก็คือซื้อมาเก็บสะสมไว้เพราะว่ารู้สึกว่า เสียดายเนาะตอนที่แม่เริ่มสะสมเนี่ยก่อนหน้านู้นที่แม่ชอบดูพวก YouTube ร้านขายต้นไม้เอ้ยพวกไลฟ์สดร้านขายต้นไม้ตอนกลางคืนที่แม่ชอบดูแล้วก็ซื้อเนี่ย มันจะมีน้องอยู่เจ้าหนึ่งขายตอนนั้นเขาขายข่าด่างแค่ต้นละ130แต่แม่ไม่ได้ CF มาผ่านไปยังไม่ถึงเดือนตอนนี้ข่าด่างราคาประมูล ถ้าหน่อน้อยๆแค่นี้ก็ ไปอยู่ที่ 1,500 แต่ถ้าเป็นต้นข่าแบบสมบูรณ์เลยอะตอนนี้ขั้นต่ำ 3,000 แล้วก็หาเก็บกันอยู่นะ แม่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวลองเอาพริกขี้หนูสวนด่างมาเก็บไว้ก่อนแล้วก็ หาราคาเบบีของไม้กระแสที่ติด1 ใน 10มาไว้สะสมบอกก่อนว่าราคานี้เป็นราคาที่มือใหม่แล้วก็มือใหม่สำหรับอย่างแม่ส้มแล้วก็ตามงบประมาณที่เรา จับต้องได้นะคะก็ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเนาะตัวนี้ตะกร้านี้เบอร์เบอร์มาร์กด่างเบอร์เบอร์มาร์กด่างเหลือง 2,500 ค่าส่ง150 1ตะกร้า1ต้นสำหรับต้นไม้ที่เป็นไม้สะสม rare item ไม้แพง แทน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  แต่อันนี้ มันด่าง2ใบ อันนี้หลอดใหม่อ่อนๆที่เพิ่งออกมาเนาะ แล้วพอมันเริ่มโตเขาก็จะออกใบ ออกลาย 3หลอดใหม่กำลังนี่ แล้วก็ไม้ด่างก็จะดูที่ก้านมันเนาะ ก้านเขาก็จะด่าง โอเค ตอนแรกแม่ก็ตกใจเนาะ โอ้ ทำไมข้างล่างมัน ไม่ด่าง แต่อ๋อโอเค มันต้องให้เขาเริ่มโตแล้วก็ออกลายว่า โอ้ยเนี่ยชอบอะ แม่เริ่มแบบมีความสุขแล้วก็ลุ้นนะ เช้ามาแม่ก็จะเดินดูว่าต้นไหนออกหลอดแล้วก็ลายจะเป็นยังไงเนาะ อย่างเงี้ย มันก็มีความสุขดีนะคุณผู้ชม ก็ละ up level ไปเริ่มสะสมไม้ด่างไม้ โอเค ต้นต่อไป มอนเตอร่าไทคอน น่าจะเป็นแบบเพาะเมล็ด แล้วด่าง ซึ่งถ้าเป็นต้นแบบฟอร์มใบเท่าฝ่ามือเนี่ย 7,500 8,000 อะแม่ ยังไม่ใจถึงที่จะไปซื้อไทคอน แม่ก็เลยเลือกที่จะซื้อต้น baby 2,500 ซึ่งร้านเนี่ยไว้ใจได้แล้วก็ไม่จกตาแน่นอนนะ ไร่จอมราชาจังหวัดพิษณุโลกไร่เขาใหญ่ลูกค้าเขาเยอะ <laughs> 2,500 เอ้า 2,500 เอ้า กล้องไหน ด่างน้อยแต่ด่างนะ แล้วก็มีหลอด เห็นหลอดใหม่ไหม อ่ะ เนี่ย หลอด หัวเนี้ย ลุ้นตายเลย เงี้ยว โอ้ ลืมนะ มีอีกต้นหนึ่งที่ไม่ได้ พูดถึงที่สั่งรอบเนี้ย ซิงโกเนียม เงินไหลมา ซึ่งในคลิปก่อนที่แม่พูดถึงตัวที่ว่าเปิดไม้สะสมตระกูลซิงโกเนียมไปแล้วแม่บอกว่าซิงโกเนียมเบติก <laughs> อันนั้นคือเป็นเงินไหลมาธรรมดานะคะเพื่อนๆคุณผู้ชม แต่อันเนี้ยเป็นตัวเบติกของจริงที่เป็นกนกลายไทย อันนี้ต้องขออภัยด้วยเนาะ ซึ่งแม่ยังไม่มีแม่ก็เลยสั่งมาเป็นต้นตั้งแม่ อันนี้ 299 บาท 299 บาท แทงหลอดแล้ว คือกลางคืนมาเนี่ยแม่จะดูไลฟ์สดในกลุ่มเพจกลุ่มต้นไม้หลายๆกลุ่ม แต่ว่าจะดูกลับไปกลับมาแล้วก็เทียบราคาเนอะ ซึ่งจากที่ดูอะราคาก็จะ ไม่ค่อยหนีกันหรอก แต่ แม่มองที่คุณภาพแล้วก็ความไว้ใจได้ว่าเราจะสั่งร้านไหน อย่างไร่จอมราชาที่แม่สั่งจากพิษโลกเนี่ย ต้นไม้ของเขาทุกต้นเนี่ย ถ้าเราแกะออกมาเนี่ย จะไม่มีเพิ่งปลูกหรือว่าเหมือนรีบปลูกแล้วขายอะไม่มีทุกต้นที่ได้มาจากไร่จอมราชาคือรากจะทะลุหมด แล้วก็เชื่อมั่นในคุณภาพของต้นไม้นั้นๆได้ แล้วก็ราคาถูกแล้วก็จับต้องได้ โอเคนะ ตะกร้าต่อไป ตอนนี้อยากได้ข่าด่าง ตัวนี้แพงสุดที่ซื้อมาแล้ว ดูบอสก่อนนะบอสได้ยิน บอนกระดาษด่างขาวตัวนี้ แทนแทนแทน 3,500 ลายด่างเทพๆ คือมันมีต้นใหญ่กว่านี้นะ แล้วก็ราคาถูกกว่านี้ แต่แม่คิดว่า แม่เลือกลาย เลือกที่ลายด่าง เนี่ยตัวนี้ก็คือเขากำลังจะด่าง เห็นไหม เขากำลังจะออกด่างตรงนี้ ตรงนี้ นี่ นี่ ลายเขาก็จะชัดแบบนี้ แล้วก็ลายเขาก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆนะ เขามีขายเมล็ดบอนกระดาษ ขายไข่กระดาษด่างขาวเม็ดละ 499 หรือเม็ดละ 500 แต่ต้องไปลุ้นเอาเพราะว่าไข่มันน่ะ ถึงแม่พันธุ์มันจะด่าง แต่ก็ไม่เสมอไปว่าไข่บอนที่เรา เอามาเพาะปลูกอะ มันจะด่างเสมอไปเนาะ แม่ก็เลยว่า ถ้าเราซื้อ 6 เม็ด 3,000 เกือบ 3,000 กับเราซื้อตัวนี้ 3,500 เนี่ย เอาแบบด่างแน่นอนมาเลยดีกว่า ก็เลยไม่ได้สั่งแบบไข่ไปเนาะ นี่นะคะ บอนกระดาษด่างขาว 3,500 บาท ตะกร้าสุดท้าย อันนี้จะเป็นไม้กระแสไม่ด่างที่ เริ่มหายาก แล้วก็เริ่มมีราคา ถึงหาได้ก็จะเริ่มมีราคาก็คือยางอินเดียด่าง แล้วก็ ทางไร่เขาก็แถม นี่ค่ะ ไร่จอมราชาแถมต้นกระชายมา เพราะว่าตอนนี้กระชายแพงเนาะ โลละ 200 กินเพื่อฆ่าไวรัสหรือสร้างภูมิต้านทานอะไรสักอย่างเกี่ยวกับโควิดเนาะ ทางร้านเขาก็เลยมีโปรโมชั่นแจกต้นกระชายมาขอบคุณมากนะคะ ไร่จอมราชา โอ้ สวยสวยสวย พริกด่าง ใครยังไม่เคยเห็น นี่ค่ะ นี่คุณผู้ชมพริกขี้หนูสวนด่าง สวยสวยด่างขาวสวย ข่าด่างพริกด่างนี่มาแน่นอน เชื่อแม่ ไอ้ไม้กระแสไม้แพงพวก ไทคอน พวกเบอร์เบอร์มาร์ค พวกบอนกระดาษ พวกซิงโกเนียมนะมันมาอยู่แล้ว แต่ว่าพวกพืชผักสวนครัวหรือ สะเดาด่างอะไรพวกเนี้ย เพื่อนแม่เจอในป่านะ มันเขาเก็บไปละ สะเดาด่าง แล้วก็ที่บ้านแม่มีมะยมด่าง บ้านที่ต่างจังหวัด อีก อันนี้ ยางอินเดียด่างกับ ตัวออมชมพู ไซส์ baby นะ นี่ ที่แม่ เอามาสะสมไว้เป็น ตั้งแม่เอาไว้ขาย เพราะว่ามันจะเริ่มหายากแล้ว ออมชมพูอาจจะหาไม่ยาก แต่ว่าราคามันขึ้น แต่ก่อนอย่างเงี้ยก็ประมาณ 80 ไม่เกิน 150 ไซส์นี้นะ ไม่ใช่ Pink Spot นะ เป็นออมชมพูธรรมดา แต่ตอนนี้ค่าขายตามหน้าร้านขายต้นไม้ทั่วไปเนี่ย 300 250จะเป็นในเพจในร้านที่ถูกบางร้านที่ถูกในเพจขาย 250 แต่ค่าจะส่งอีก 70 80 ก็ 300 กว่าเนาะ อันเนี้ยแม่ก็เลยสั่งมาสะสมเก็บไว้ก่อน สั่งยางอินเดียมา 2 แล้วก็ออมชมพูมา 3 เปิดตะกร้าครบแล้วนะคะ วันนี้มาทั้งหมด 4 ตะกร้า รอบนี้แม่ลงทุนเยอะสุดละ เรามาไล่ดูซิว่ามีอะไรมั่ง พริกขี้หนูสวนด่าง บอนกระดาษด่างขาว มอนสเตอร่าไทคอน เงินไหลมากนกลายไทย แล้วก็เบอร์เบิลมาร์กด่าง ออมชมพูธรรมดากับยางอินเดียด่าง อันนี้ เดี๋ยว EP หน้าแม่จะมาแนะนำเทคนิคการสร้างรายได้จากการเพาะต้นไม้ขายแบบรวดเร็ว ซื้อต้นไม้ลงทุนต้นไม้แบบไหนที่เรามาเพาะขยายแล้วทำให้เราเกิดรายได้เร็ว เดี๋ยวแม่จะมาบอกใน EP ต่อไป เดี๋ยวติดตามกันใน EP หน้านะ บอสมาตามแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย